บริษัท ดิจิตอลโฟกัส จำกัด ร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วย การพัฒนาฝีมือแรงงาน การติดตั้งบำรุงรักษากล้องวงจรปิด และกล้องติดรถยนต์ เตรียมความพร้อมแรงงานสู่ช่างมืออาชีพ หนุนอาชีพอิสระ สร้างความเชื่อมั่นผู้บริโภค โดยมี คุณสมชาย ประจักษ์สูตร กรรมการบริษัท ดิจิตอลโฟกัส และนางสาวไพลิน จินดามณีพร รองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เป็นประธานในพิธี ให้เกียรติเยี่ยมชมอาคารอัจฉริยะ Smart Building ชมนวัตกรรม เทคโนโลยี และการสาธิตจากทีมงาน ดิจิตอลโฟกัส พร้อมทั้งร่วมลงนามความร่วมมือ และมอบของที่ระลึก เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา